สวัสดีครับ Le français de Chalermkiat Mina วันนี้มาดูเรื่องของ Les mois de l'année ก็คือเดือนของปีนะครับ เรามาศึกษาชื่อเดือนว่าเดือนไหนเป็นเดือนแรกเดือนที่สองนะครับ Les mois de l'année คำว่าปีนั้นเราก็จะออกเสียงว่า un an แปลว่าปีนะครับ กับ une année une année แปลว่าปีเหมือนกัน ในหนึ่งปีเนี่ยมี สิบสอง เดือนนะครับ ในภาษาฝรั่งเศสในหนึ่งปีมี สิบสอง เดือน เราก็จะพูดว่า พูดว่า dans un an dans un an หรือ dans une année ก็ได้ dans une année il y a douze mois ก็คือ dans une année il y a douze mois นะครับ ในหนึ่งปีเนี่ยมี สิบสอง เดือนนะครับ เราก็จะบอกว่า dans une dans une année dans une année นะครับ il y a douze mois douze mois มี สิบสอง เดือนครับ มาดูตัวอย่าง Janvier est le premier mois de l'année เดือนมกราคมเนี่ยเป็นเดือนแรกของปีนะครับ เดือนมกราคมเป็นเดือนแรกของปี ต่อไป Février est le deuxième mois de l'année ก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เป็นเดือนที่สองของปี เดือนกุมภานะฮะกุมภาพันธ์นะฮะ เป็นเดือนที่สองนะครับ เดือนที่สองของปีนะครับ เป็นเดือนที่สองของปี อันนี้คือเดือนกุมภาพันธ์ เราก็จะออกเสียงว่า février février ครับ est le deuxième mois de l'année นะครับ เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่สองของปีนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูเดือนมีนาคม เราก็จะออกเสียงว่า mars นะ est le troisième mois de l'année ครับ Mars est le troisième mois de l'année ก็คือเดือนมีนาคมนะครับ เป็นเดือนที่สามของปีนะครับ เดือนที่สามของปี ตัวต่อไปครับ Avril est le quatrième mois de l'année นะครับ ก็คือเดือนเมษายนนะครับ เดือนเมษายนเป็นเดือนที่สี่ของปีนะเมษายนเป็นเดือนที่สี่นะครับ ที่สี่ของปี ต่อไปครับมาสู่เดือนพฤษภาคม Mai est le cinquième mois de l'année. Mai est le cinquième mois de l'année. สังเกตนะครับลำดับที่เลขที่ห้าลำดับที่ห้าเนี่ย cinquième เราเพิ่มตัว u เข้าไปด้วยนะครับเพิ่มตัว u เข้าไปนะครับเราก็จะได้ภาษาไทยว่าเดือนพฤษภาคมนะครับ เดือน พฤษภาคมเป็นเดือนที่ห้าของปีฮะ เป็นเดือนที่ห้าของปี ต่อไปครับก็สู่เดือนมิถุนายนเราก็จะออกเสียงว่า juin est le sixième mois de l'année นะครับ ก็บอกว่าเดือนมิถุนายนนะฮะ juin ครับมิถุนายน เป็นเดือนที่หกนะของปีนะครับเดือนที่หกของปีต่อไปนะครับเดือนที่เจ็ดเราก็จะออกเสียงว่า juillet est le septième mois de l'année ครับ juillet est le septième mois de l'année ก็คือเดือนกรกฎาคม เป็นเดือนที่เท่าไหร่ครับเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่เจ็ดของปีนะ ต่อไปนะครับเข้าสู่เดือนที่แปดนะครับเราก็จะได้ว่า août est le huitième mois de l'année นะครับก็จะออกเสียงว่า août นะครับเดือน สิงหาคม สิงหาคมเป็นเดือนที่ แปดของปีนะเป็นเดือนที่แปดของปีต่อไป septembre septembre est le neuvième mois de l'année นะฮะ ก็คือเดือนกันยายนนะครับ septembre เดือน กันยายนเป็นเดือนที่เท่าไหร่ครับเป็นเดือนที่เก้าของปี ในเลขเก้าลำดับที่เนี่ยเราต้องเปลี่ยนตัว F นะครับให้เป็นตัว V นะครับ neuvième ต่อไปนะครับเดือนตุลาคม octobre est le dixième mois de l'année เดือนตุลาคมเป็นเดือนที่สิบ ที่สิบของปี ขณะเดียวกัน novembre est le onzième mois de l'année ก็คือ เดือนพฤศจิกายนนะฮะเป็นเดือนที่สิบเอ็ด ของปีนะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับและเดือนสุดท้าย décembre est le douzième mois de l'année ก็คือ เดือนธันวาคม เป็นเดือนที่สิบสองของปีครับ สิบสองของปี คุณเกิดเดือนไหนครับในประโยคนี้นะก็จะถามว่า เอ่อ en quel mois en quel mois êtes-vous né ถ้าเป็นผู้หญิงก็ né เติมเออเข้าไปนะครับ êtes-vous né En quel mois êtes-vous né นะครับ คุณเกิดเดือนไหนนะครับ ก็จะถามด้วยประโยคที่ว่า En quel mois êtes-vous né ก็คือ en นะฮะ quel mois แล้วก็เป็น êtes-vous né ครับ ผมเกิดเดือนมีนาคม เราก็จะพูดว่า je je suis né en mars นะจะพูดว่า je suis นะ je suis né en mars ครับ je suis né en mars ถ้าเป็นผู้หญิงพูดเราก็จะเติม e เข้าไปตรงนี้นะฮะ je suis née en mars นี่ก็คือแต่ในโจทย์เป็นผมเกิดก็เป็นผู้ชายนะครับ je suis né en mars อันนี้ก็คือตัวอย่างของเราในวันนี้นะครับ